สวัสดีครับพบกับผมช่องพังรุ่งทรัพย์นะครับ วันนี้ก็ช่วงตอนเย็นๆนะครับ นี่เราก็จะมาโยน ต้นสับปะรด ให้พังรุ่งทรัพย์อีกสักนิดหน่อยนะครับ สองสามต้น อ๋อ บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ บรรยากาศตอนเย็นๆ ที่หลับที่นอนก็ดีมากนะครับ ก็จะมีโพนต้นไม้ แล้วก็จะล่ามโซ่ยาวนะครับ โยนอาหารก่อนนอน ให้กินอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนนอนครับ นี่ เอาให้อีกสักหน่อย อ๋อ บรรยากาศตอนเย็นนะครับช่วงเย็นๆ นี่บรรยากาศช่วงเย็นๆนะครับ บรรยากาศช่วงเย็นๆ ก็จะมาโยนให้เขาอีกรอบหนึ่งนะครับ ต้น ต้นสับปะรดให้เขาอีกรอบหนึ่งนะครับ ก่อนนอน โยนเสร็จแล้วเราก็กลับบ้านไปนอนอาบน้ำกินข้าวนอนนะครับ ตอนเช้าค่อยลุกขึ้นมาเอาเขานะครับ ลุกขึ้นไปเกี่ยวหญ้าก่อนนะครับ ตั้งแต่ตีห้าแล้วครับ ลุกขึ้นไปเกี่ยวหญ้าตั้งแต่ตีห้า พอเกี่ยวหญ้าเสร็จประมาณหกโมงแล้วก็มาเอาเขานะครับ เอาเขาขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปล้างอาบน้ำนะครับ นี่ ตอนเช้าเราก็เอาขึ้นไปอาบน้ำโยนหญ้าเหมือนเดิมนะครับ แบบนี้แหละครับ ชีวิตช้างตกงานครับ เราก็ต้องสู้กันไปนะครับ ถ้าเอากลับบ้านก็ ไม่มีงานรองรับครับ ก็ หญ้าก็ไม่ได้ปลูกไว้ครับ หาหญ้ายากครับ อยู่ที่บ้านเรา อยู่ที่นี่ก็ยังพอมีหญ้ามีอะไรได้ตัดอยู่นะครับ มีต้นสับปะรดได้ซื้อกินนะครับ ถึงไม่มีตังก็ต้องยืมเขาเอานะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะพาไปดู เขาเอาสับปะรดมาลงนะครับ ผมมีรถไปเอาดอก ผมมีรถไปเอาดอก
ถามว่าท่าน เมื่อเดี๋ยวมืออื่น
โอ้ว่าเป็นยังครับ เอาเลยเอาเลย ให้พี่นั่นได้กินละดีแล้ว นี่นะครับ เอาไว้มองนี้นะ
มองนี่ญาติอะเสียงเมืองเขาเลี้ยวรถบ่ได้
โอ้
มันนี่มันแม่นทางยาง
อันนี้ เป็นต้นสับปะรดนะครับ มี จิตอาสานะครับ ซื้อให้นะครับ ไม่ต้อง ซื้อ ก็หมดไปอีก วันนะครับสำหรับอาหารช้าง กินเยอะนะครับ ช้าง ตอนนั้นครับตอนนั้น นี่นะครับ ก็จะมาลงนะครับ นี่ก็จะเป็นพังบัวตองนะครับ พังบัวตองกินแปนดียังครับ จะโยนหญ้าให้พังบัวตองกันครับ นี่ครับบรรยากาศอีกเชือกหนึ่งครับในป่ามีหลายเชือกมากนะครับ ครับมวนว่าไฟนั่น รถ เนาะ นี่ไปเอาสองคนใช่ไหมครับนี่ เกือบเรียบร้อยแล้ว หมดไปอีกวันนะครับสำหรับอาหารช้าง ไม่ต้องไปซื้อนะครับ อันนี้ เขา ซื้อไว้ให้นะครับเขาซื้อแจกนะครับ มีผู้ใจบุญนะครับซื้อแจก หมดไปอีกวันครับกับอาหารช้างก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายมากนะครับ
ลงง่ายก็ขึ้นบ่ครับ
ลงไงก็ขึ้น เอาเขาแน่ๆวะ กินอยู่บ่ไม่ใช่มันอิ่มแล้วบ่ นี่นะครับ มันก็จะเบอร์เบอร์หน่อยนะครับเพราะว่ามันตอนแรงนะครับ ค่ำแล้วครับค่ำแล้ว
ทำมาแต่ใช้มืดแล้ว ที่
บรรยากาศยามเย็นนะครับ เยอะนวดลายแท้ไม่งั้น อู้ว่าจะโยนให้ นู่นตอนนั้นโยนให้ พังดาวเรือง เอาสับปะรดมาลงให้ช้างนะครับ นี่ครับ เห็นช้างได้กินแล้วก็ ดีใจนะครับ มีความสุขแล้วครับ เห็นช้างได้กินได้ เห็นช้างเขาอิ่ม ช้างได้กินก็มีความสุขแล้วครับ
ว่าว่าว่า ว่าคุณเรื่องของมันอย่างโอ้ย ดีว่า เดี๋ยวมือกินตองเหมือนเนาะ
ต้นสับปะรดนี่แทบจะเป็นอาหารหลักเลยนะครับ อาหารหลักของช้างนะครับ เพราะว่าหญ้านี่ หญ้าก็เหมือนอาหารหลักเหมือนกันนะครับ เพราะว่า
มึงบอกจะยากมึงบอกเขากูนะโว้
พวกอ้อย พวกกล้วยพวกนี้ก็ไม่ค่อยได้กินนะครับ มันไม่ค่อยมีนะครับ ถ้าได้กินก็จะช่วงรับแขก มีนักท่องเที่ยวนะครับ ถึงจะได้กิน นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้ผมนะครับ สวัสดีครับ